ผมเป็นคนหนองคาย เรียนจบแค่ ป.6 ก็ต้องออกจากโรงเรียน เพราะครอบครัวมีฐานะยากจน มีเพื่อนๆรุ่นเดียวกันเข้ามาทำงานในกรุงเทพ ผมจึงไปเช่าสามล้อมาถีบรับส่งผู้โดยสาร มีเงินเก็บ 2,000 กว่าบาท เข้ามาทำงานในกรุงเทพ และไปพักกับเพื่อน ซึ่งเป็นห้องเช่าแถวๆคลองเตย เมื่อปีพุทธศักราช 2540 เพื่อนผมคนนี้ชื่อ ประเทือง ทำงานในตลาดสดคลองเตย เป็นลูกจ้างแม่ค้าขายปลา เขาชวนผมไปทำงานกับเขา บอกว่ารายได้ดีวันละ100กว่าบาท ผมได้ยินมาว่ามีรายได้เป็นร้อย ก็อยากทำ เพราะอยู่บ้านนอกไม่มีทางหาเงินได้มากขนาดนี้ ผมจึงตกลงทำงาน เช้าวันนั้นผมกับประเทืองตื่นตั้งแต่ตีสามกว่าๆ ขึ้นรถเมล์ไปถึงตลาดคลองเตยก็เกือบตีสี่ แม่ค้าขายปลาสด เป็นเจ้าของแผงปลาที่ใหญ่ที่สุดในตลาดแห่งนั้น คือ ทำปลาดุกกับปลาช่อน ผมเห็นเขาทำแล้วผมใจไม่ดีเลย แล้วจะเล่าให้ฟัง ปลาดุก ปลาช่อนที่แม่ค้าแกขายเป็นปลาจากบ่อ จะเอาปลาใส่ถังกะสีสี่เหลี่ยมมาเป็นถังๆ ปลายังเป็นๆ และประเทืองเพื่อนผมมีหน้าที่ทำปลาดุกเป็นหลัก เขาจะเทปลาดุกลงมาในถาดสังกะสีแบนๆ มีเขาเป็นปลาดุกอุยเกือบทั้งหมด ตัวใหญ่และอ้วนๆ ทั้งนั้น ประเทืองจะใช้เหล็กแหลมมีที่ถือเป็นไม้แทงลงไปข้างๆ รีบบนสันหลังปลาดุกใกล้ๆหัว ผมถามว่าแทงทำไม เพื่อนบอกว่า แทงกระดูกสันหลังของมัน ทำให้มันเป็นอัมพาตดิ้นไม่ได้ แต่ไม่ทำให้มันตาย จะได้ให้ลูกค้าเลือกซื้อสบายๆ ผมเห็นประเทืองใช้เหล็กแหลมแทงกระดูกสันหลังปลาอย่างคล่องแคล่วว่องไว แสดงว่าชำนาญมาก วันหนึ่ง ประเทืองแทงหลังปลาดุกเป็นร้อยๆตัว ส่วนปลาช่อนก็ทำแบบเดียวกัน เมื่อมีลูกค้าซื้อ ประเทืองกับเพื่อนก็จะขอดเกล็ดให้เขาขอดเกล็ดมันทั้งๆที่ยังเป็นๆอยู่ ยังหายใจพะงาบพะงาบอยู่อย่างนั้นแหละ แต่มันดิ้นไม่ได้เพราะตัวแข็งทื่อ เนื่องจากกระดูกสันหลังถูกเหล็กแหลมแทงไปเป็นอัมพาตแล้ว ประเทืองให้ผมลองทำดู ผมบอกว่าขอช่วยยกลังปลา เอาปลาไปส่งให้แม่ค้าที่แผงก่อนเถอะ วันพรุ่งนี้จะลงมือฝึกทำทั้งๆที่ตัดสินใจเงียบๆว่า ผมไม่ยอมทำงานนี้เด็ดขาด การที่มันถูกเหล็กแหลมแทงเนื้อทะลุกระดูกสันหลัง ย่อมทำให้มันเจ็บปวดแสนสาหัส แต่ประเทืองก็ยังไม่ฆ่าให้ตายทันที ให้มันรู้แล้วรู้รอด กลับถูกปล่อยให้นอนคอยให้คนมาซื้อ ยิ่งเป็นปลาช่อนยิ่งถูกทารุณหนักเข้าไปอีก เพราะก่อนตายถูกเขาเอามีดเลาะเกล็ดตลอดตัวออกทั้งเป็นๆ มันคงจะเจ็บปวด เจ็บเนื้อหนัง เมื่อเกล็ดถูกมีดคมถากออกอย่างไม่ปราณีปราศัย จนเลือดไหลซิบไปทั่วทั้งตัว ผมเห็นสภาพเช่นนี้ เกิดเวทนาสงสารปลาขึ้นมาอย่างบอกไม่ถูก จะให้ทำอย่างเพื่อนมันทำไม่ได้จริงๆ ถึงจะได้เงินค่าจ้างตอบแทนมากแค่ไหน ผมก็ทำไม่ลง หลังจากเลิกงานแล้ว เราก็กลับห้องพักประเทือง ประเทืองบอกผมว่า เจ๊แม่ค้าเขายินดีต้อนรับผมเข้าทำงานด้วย ผมอึกอักอยู่นาน ในที่สุดก็ตัดสินใจบอกเพื่อนไปตามตรงว่าคิดอย่างไร ประเทืองฟังผมพูดจบ เขาก็แสดงอาการโกรธขึ้นมาอย่างที่ผมคาดไม่ถึง เขาพูดห้วนๆว่าถ้ากลัวบาปไม่อยากทำบาปก็อยู่ด้วยกันไม่ได้ พูดอย่างนี้ไล่กันต่อหน้าต่อตา แต่ผมไม่โกรธเขาเลย เพราะเขาไม่มีทางเข้าใจความรู้สึกนึกคิดของผมแน่นอน ผมจึงลาประเทืองไปหางานใหม่ทำ ก็ได้งานทำกับบริษัทแห่งหนึ่ง ผมทำงาน2 ปีกว่าไม่ได้กลับบ้านเลย พอดีบริษัทหยุดตรุษจีน4 วันรวด ผมจึงมีโอกาสกลับไปเยี่ยมพ่อแม่และน้องๆที่บ้านเกิด และได้ทราบข่าวร้าย เรื่องประเทืองเพื่อนของผมขี่มอไซค์ชนกับรถปิกอัพที่กรุงเทพ เขาได้รับบาดเจ็บแสนสาหัสตรงกระดูกสันหลัง นอนโรงพยาบาลเกือบ2 เดือน ก็ออกจากโรงพยาบาล ปรากฏว่าประเทืองเป็นอัมพาต ร่างกายท่อนล่างตั้งแต่เอวลงไปไม่มีความรู้สึก ต้องกลับมาอยู่ที่บ้านเฉยๆ ผมจึงรีบไปเยี่ยม เห็นประเทืองแล้วผมสงสารเขามากที่สุด ร่างกายที่เคยล่ำสันบึกบึนผอมเหลือแต่หนังหุ้มกระดูก ขาทั้งสองข้างลีบเล็กลง เขาทำได้แค่นั่งพิงฝากับนอน ไปไหนก็ต้องใช้มือถัดไป ท่าทางของประเทืองหมดอาลัยอยาก ผมทักทายพูดปลอบใจให้กำลังใจเขาอย่างดีที่สุด พร้อมกับให้เงินเอาไว้ใช้ส่วนตัว ประเทืองน้ำตาคลอ เขาขอบใจผม และบอกว่าเขาไม่ควรโกรธผมถึงกับไล่ไม่ให้อยู่ด้วยกัน ผมบอกเขาว่าผมไม่เคยคิดโกรธเคยเป็นเพื่อนกันอย่างไรก็เป็นเหมือนเดิม ก่อนจากกันประเทืองพูดกับผมว่า เชื่อแล้วว่าบาปกรรมมีจริงๆ จากการที่แทงกระดูกสันหลังปลาทำให้เป็นอัมพาตก็ตามมาถึงอย่างที่เห็น ต้องเป็นอัมพาตต้องทุกข์ทรมานไปจนกว่าจะตาย เพื่อนคิดถูกแล้วที่ไม่ยอมทำงานสร้างกรรม ขอให้เพื่อนเจริญเจริญ